เก็บกันเองก่อน ขอบคุณครับ
เลขบนเสื้อเลย
เขามีเลข
เลขบนเสื้อ
ไม่ได้ว่ะ สีนี้ไม่ได้ว่ะ สีนี้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
หนูก็พลาดเอาเอง ให้หน่อย
สี่หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่
พี่อนันต์กล่าวเปิดงานก่อนนะครับ อ่า ให้พี่อนันต์กล่าวก่อนนะครับพี่อนันต์มีเวลาสองนาที
สวัสดีครับผมชื่ออนันต์ครับ
สวัสดีครับผมชื่ออนันต์ครับ ทุกคนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า รู้สึกจะจริงจังกันมาก ที่จริงวันนี้วิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเราวิ่งคนละประมาณ เก้าร้อย หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ทุกคนก็จะต้องดูดาว และ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดหมายดีสำหรับสนามวิ่งสายสายสองนะครับ ว่า ปีนี้นะปีต่อต่อไปก็ ต้องมีนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนวิ่งกันด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีรายการ รออยู่นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
เอานะครับ ข้อหนึ่งนะครับนักวิ่งแต่ละทีมจะต้องใส่เสื้อ ที่มี ทีมสีเดียวกันนะครับ ลายเดียวกันนะครับ แต่ห้ามแต่ผมเห็นบางคนอาจจะไม่มี นิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอก เว้นเว้นไปเว้นเว้นไป นะครับมีเบอร์ก็พอมีเบอร์ก็พอติดเบอร์หน้าหลังนะครับ ติดเบอร์หน้าหลังเอานะครับนักวิ่งหนึ่งทีมมีแปดคนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยผลัดสามกับผลัดหกนะครับจะติดเบอร์ผิดนะครับเพราะว่าเราปล่อยสิบหกทีมพร้อมกันนะครับกลัวชนกัน นะครับเราให้เปลี่ยนได้ทั้งลานนี้เลยแต่ว่า เส้นสีฟ้าเนี่ยครับ ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นเส้นที่เราจะต้องใส่สายคาดวิ่งออกไปแล้วนะครับ ถ้าเลยออกไปเนี่ยเดี๋ยวแค่เยี่ยดันสับนะครับ สับฟาวนะครับ นะครับเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับเพราะเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับสำหรับไม้แปดเนี่ยคือเส้น finish นะครับไม้แปดนะครับ เส้นสีฟ้าคือเส้น finish นะครับจะมีคน หรือเปล่า ครับเพราะว่าจะห่างกันได้ถ้ามาใกล้ๆ อ่า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วครับเร็ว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  เคซีเตรียมตัวเคซี เคซี ยอด ช่วยไปช่วยไป
บัตตี้ครับบัตตี้มาแล้วครับ สองมาเลยครับนำเดี่ยวเลยครับตอนนี้ เฉากล้วยมาครับเฉากล้วยมาตอนนี้เฉากล้วย
มึงไล่
ไม้หนึ่งไม้หนึ่งสายสอง ไปแล้วผมเคซีมาแล้วเคซี เคซีมาแล้วเคซี ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
เลยเส้นครับเลยเส้น ครับตรงเลยเส้น ไปแล้วฝนครับไปแล้วฝน
ไม่เหนื่อยค่ะ
ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง
<laughs>
ไปแล้วฝนเราจะมา
พี่เต้ พี่เต้อย่าไปยอมนะพี่เต้
อ้าวนี่ตัวท็อปด้วย หมดเลยหมดเลยพี่กดหมดกดหมด เชือกไปไหนอะ โอเคครับอีกทีหนึ่งใกล้หน่อย ชี้เลยชี้เลย
เลยธรรมดาเลยมาหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสามทีหนึ่งอ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวอีบอลยังไม่พร้อมเลย
หนึ่งสอง โอเค มาถ่ายรวมกัน
สรุปไม่มีเสียงอะไรนะ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ได้ได้นี่วิ่งมาเหนื่อยเอา
เหนื่อยแย่เลยนะเราเนี่ย
พี่ยู พี่ยูมาเข้าแถวลูกเร็ว ทุกคนครับถ้าไม่เป็นการลำบากก็นั่งได้ไหมครับเขาจะได้ข้างหลังเขาจะได้เห็น
จะถ่ายจะถ่าย
นั่งหน่อย
ที่หนึ่งค่ะยินดีด้วยสุดยอดมาก
ใครยังใครยังไม่มีวาร์ปให้เขาบ้างครับ ไข่อ๋อให้จับไข่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เอ๊ น่าจะ มาเร็วเรื่องไป
ด้านการแต่งกาย
ทีนี้หนึ่งสองเรียบร้อยครับ สองสามสี่ครับหนึ่งสองสาม สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
โอเคไปจับไข่ด้านหลังเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปนะคะขอรูป
สองสาม พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามสี่ครับหนึ่ง